สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกคน คลิปนี้เป็นคลิปแนวทางของลาวเฉพาะกิจกับลาวสามัคคีนะคะ ประจำวันที่ ยี่สิบแปด ธันวาคม หกห้า เนาะคำเตือนทางช่องของเราไม่สนับสนุนให้ทุกท่านเล่นการพนันนะคะ สำหรับเฉพาะกิจตัวเด่นก็คือ ห้า กับ แปด หก กับ เก้า ห้า ศูนย์ ห้า หนึ่ง ห้า สาม ห้า หก ห้า แปด ห้า เก้า แปด ศูนย์ แปด หนึ่ง แปด สอง แปด ห้า แปด หก แปด เก้า นะคะ จับคู่ก็ ห้า แปด แปด ห้า ห้า หก หก ห้า หก เก้า เก้า หก หก แปด แปด หก นะ เจ็ด ห้า เก้า แปด หก ห้า ห้า เก้า หก หก แปด สอง สาม เก้า ห้า ห้า แปด สอง ห้า แปด หนึ่ง เนอะ หก เก้า หก เก้า สอง หก เก้า สาม เนาะ ถ้าจะเลขคี่ก็ ห้า เก้า ห้า เก้า หนึ่ง ห้า เก้า สาม ห้า เก้า เจ็ด หก แปด ศูนย์ หก แปด สอง หก แปด สี่ ถ้าเป็นคู่เนาะ ต่อไปสามัคคี สองก็หก ห้าก็แปด เอ้ย ห้ากับสาม สอง ศูนย์ สอง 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 สาม สอง ห้า สอง หก หก ศูนย์ หก สอง หก สาม หก ห้า หก แปด สาม หก ห้า หก ห้า แปด สี่ สอง หก แปด สอง หก หนึ่ง สาม ห้า จับคู่ก็สอง ห้า ห้า สอง สอง สาม สาม สอง สาม ห้า ห้า สาม ห้า หก หก ห้า นะ ห้า หก หก ห้า นี่มันมาเหมือนกันเด้อ ทั้งสองแนวทางนี่เนาะ อันไหนที่มาเหมือนกันก็จับไปก่อนเด้อ ต่างกันก็เพิ่มเข้าไปเนาะ หกกับแปด สองก็หกก็สองหกแปด หกแปดสองเนาะ สามห้าเก้า ง่ายๆสั้นๆ ห้าเก้าหนึ่ง หนึ่งสามห้า โชคดีทุกคนค่ะ อย่าลืมกดไลค์ให้ด้วยนะ เมื่อคืนนี้เฉพาะกิจของเรานี่รู้สึกว่ามันจะเข้าทั้งสี่ตัวเลยเนี่ย โชคดีทุกคนค่ะ สวัสดีค่ะ